สวัสดีครับเพื่อนส money online วันนี้ก็ตามนัดนะฮะมาถอนนะครับ EXBONDS นะครับ เปิดมาแล้วก็ สามสิบ นะ สามสิบ กว่าวันได้นะ ก็ยังทันไหมก็ลองพิสูจน์กันเอานะครับ เพราะว่ามันสามารถถอนทุนได้นะครับ ถอนทุนได้มันเป็นอะไรที่น่าลองนะครับ เราถอนเอ่อเราลงทุนมาปุ๊บเนี่ยห้าวันนะคำนวณดูดีๆนะครับห้าวันเนี่ยถ้าเราถอนทุนเราได้กำไร แต่ถ้าเราลงทุนปุ๊บนะฮะแล้วเอ่อมาอีกสักวันสองวันเนี่ยแล้วเราถอนต้นทุนเราออกเนี่ยขาดทุนนะครับ อย่างน้อยต้องห้าวันนะฮะอย่างน้อยต้องห้าวันนะครับ ตีไปเลยหกวันดีกว่านะฮะเอ่อเดี๋ยวเกิดเพื่อนสมาชิกไปนับวันที่ลงทุนด้วยอย่างเงี้ยนะฮะเอาตีไปหกวันนะครับ ถอนทุนออกนะฮะเราได้กำไรแน่นอนนะครับ ไม่ขาดทุน โอเค ให้เพื่อนสมาชิกนะฮะอ่านคำเตือนนะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บกันสำหรับคนที่พร้อมนะฮะสำหรับคนที่พร้อมก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะครับนะฮะสมัครเข้าไปนะฮะตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ สิบ ดอลลาร์นะฮะลงทุนขั้นต่ำ สิบ ดอลลาร์นะฮะรับปันผล สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับ สามารถถอนต้นทุนออกได้ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราจะถอนทุนเรานะครับ ให้ ให้ลงไปสักประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับ ห้าถึงหก วัน เพราะว่า เราจะโดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราโดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราลงทุนอยู่ประมาณสัก หก วัน เราจะได้กำไรนะครับ นะฮะ เราจะได้กำไร แต่ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆลงไป สี่ วันนะฮะ แล้วถอนทุนออกขาดทุนแน่นอนครับ โอเค เว็บนี้เปิดมา สามสิบแปด วันนะครับ ถอนมาเรื่อยๆ ไม่มีปัญหานะครับ นะฮะ สมาชิก สองหมื่น แล้ว โอ้แม่เจ้านะฮะ เงินลงทุนก็ สี่ ล้านแล้วครับ ถอนตอนนี้ หนึ่ง ล้านนะครับ ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนอ โอ้เว็บนี้เขาจะตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่สิบล้านไหม ถ้าตั้งเป้า สิบ ล้านนี้ยังไงก็ทันนะฮะ ยังไงก็ลงทุนทันนะครับ ก็ ก็ถ้า ถ้าเราจะลงทุนแล้วถอนทุกวันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญดอลลาร์เนี่ย ให้เราลงทุนที่ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเป็นเหรียญดอลลาร์นะ เราจะถอนได้ทุกวันเลย วันละ สอง ดอลลาร์ สอง ดอลลาร์ เพราะว่ามันถอน ถ้าเป็นเหรียญดอลลาร์เนี่ย ขั้นต่ำอยู่ที่ สอง ดอลลาร์นะครับ ก็ PerfectMoney หรือ Payeer นะครับ ส่วนคริปโตนะครับ คริปโตเนี่ยมันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สาม ดอลลาร์ ถ้าลงคริปโตต้องลงประมาณสัก เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะครับ หรือ แปดสิบ ดอลลาร์นะฮะ เพื่อนๆถึงจะได้ถอนทุกวันนะ เหมือนผมนะครับ เหมือนผม ผมถอนทุกวันนะครับ แล้วผมก็ถอนทุนออกสองครั้งแล้วด้วยนะครับ เออผมอ่ะพอ อ่าครั้งแรกนี่ ยี่สิบเอ็ด วันนะฮะ ส่วนครั้งที่สองเนี่ยผม สิบ วันนะฮะ สิบ วันผมถอนทุนออกนะครับ ทดสอบ ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ผมก็จะลงใหม่ นะครับ ลงใหม่ผมก็ผ่านไปอีกห้าวัน นะฮะ ต่อไปก็ห้าวัน ห้าวันผมก็จะถอนทุนออกนะครับ แบบนี้นะฮะ ผมจะเล่นแบบนี้ เพื่ออะไรฮะ เพื่อ save นะครับ เป็นการ save แล้วก็เป็นการเอาผลกำไรเข้ามาลงทุนนะครับ เพราะว่าต้นทุนผมได้คืนไปแล้วนะครับ ผมลงทุนมา ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ผม ได้ทุนได้กำไรไปแล้วชุดนั้นนะครับ ส่วนชุดที่สองนี่ก็คือกำไรของกำไรนะฮะ และชุดที่สามก็คือกำไรของกำไรนะฮะ เล่นแบบนี้มันอัตราเสี่ยงมันก็น้อยลงนะครับ โอเค เดี๋ยว เราเข้าไปที่ การถอนนะครับ วันนี้ผมจะมาถอน Payeer กับ Dogecoin นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ Payeer นะฮะ สองดอลลาร์นะฮะ ขั้นต่ำ ครั้งที่เท่าไหร่ อ๋อ ยี่สิบสี่ ครั้งที่ยี่สิบสี่ นะฮะ ครั้งที่ยี่สิบสี่ แล้วผมก็คลิกตัวนี้นะครับ ต่อไปก็ ทู เอฟ เอ เห็นเขาบอกว่าถอนช่วงบ่ายเนี่ยเงินเงินมันเข้าเร็วนะฮะโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า วันนี้นะมันจะเข้าเร็วไหม <laughs> ก็ตอนนี้ รอนะครับรอนะฮะ คิดว่าเอ๊ะตอนนั้นผมก็ถอนตอนช่วงบ่ายสองนะ แต่มันก็เข้าเลยแต่ตอนนี้เราลองรอดูก่อนนะครับรอดูก่อน อย่างวีดนะฮะเออเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมถอนวีดไปนะครับ นะฮะ ถอนวีดเอ่อ BCH นะครับ ประมาณ ประมาณไม่ไม่ไม่นานนะยอดเงินก็เข้าแล้ว นะครับ ส่วนเพื่อนสมาชิกที่ถอนนะครับ แล้วบอกว่าเอ่อ เอ่อเหรียญ Dogecoin เข้าแล้วเหรียญเอ่อ BCH ยังไม่เข้า ผมคิดว่าน่าจะเข้าแล้วนะ นะครับเพราะว่าของผมนี่ถอนมันไม่ข้ามวันนะฮะไม่ข้ามวันประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงได้มั้งตอนนั้นนะ นะฮะ เงินก็เข้าละ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วิทนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะคือเล่นไม่ต้องกังวลนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำสมาชิกใหม่ๆนะ ถ้าจะเล่นนะครับผมว่าเล่นวิทนี่ก็พอแล้วนะครับลุยลุยกับมันนะ นะฮะ ลงไปเลยลงกำลังขุดกับมันไปเลยส่วนตัวอื่นเนี่ยเอาไว้ไปก่อนเพราะว่าตัวอื่นมันจะเสี่ยงส่วนตัวนี้นี่มันดูแล้วน่าจะปี เพราะไม้มันก็ปีกว่านะครับส่วนตัวเนี้ยผมว่ายังไงก็ปีนะฮะ ลักษณะการจ่ายไม่ว่าจะอะไรแล้วแต่มันไม่หวือหวาด้วยการจัดโปรก็ไม่ถี่นะครับ และอีกอย่างว่าการจ่ายของเขาเนี่ยดูแล้วมันไม่ค่อยมีปัญหานะ จะมีปัญหาเฉพาะคนที่ หลง ไอ พี หลง ไอ พี คืออะไรหลง ไอ พี ก็คือแบบคุณไปลงต่อสมัครต่อตัวเองนะเพื่อจะเอาค่าคอม นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเวลาเราเข้า เราเข้าเว็บเข้า ไอ ดี เนี่ยเราไปใช้ในเครื่องตัวเดียวกันนะครับจะโดนบล็อกนะฮะ วันนี้ไม่โดนเดี๋ยวต่อไปก็ต้องโดนนะฮะเพราะว่าเขาเช็คนะฮะ การถอนนี่มันเป็น manual นะครับนะฮะการเช็ค ไอ ดี อะไรแล้วแต่เนี่ย เขาใช้แบบระบบ manual นะครับ หรือ auto ก็ไม่รู้แหละแต่มันมีคนโดนแล้วนะครับมีคนโดนแล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อย นะฮะอย่างผมที่ทำเนี่ยผมใช้ คนละคนไปเลยนะฮะคนละคนไปเลยถ้าเขาจะเอาบัตรประชาชนผมก็มีให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ผมไม่ห่วง ตรงนั้นผมไม่ห่วงนะฮะ ถ้าเพื่อนๆจะทำก็ต้องทำให้เหมือนผมนะฮะก็คือ ไอ พี ก็คนละ ไอ พี ไปเลยเน็ตคนละเน็ตไปเลยนะครับ ถ้าเรากล้าเล่นกล้าลงทุนอ่ะเราก็จะได้แต่ถ้าเกิดเรา กล้าเล่นแต่ไม่กล้าลงทุนอ่ะมัน มันจะเสียนะครับเวลาเสียมันเสียทั้งขบวน มันจะเสียทั้งตัวหลักเลยอย่างสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นตัวนี้ตัวหลักอยู่เงี้ยนะฮะแล้วไปสมัครต่อตัวเองเงี้ยทั้งๆที่ลงทุนตัว ตัวแรกไว้อยู่ก็ได้กินอยู่ทุกวัน แต่พอมาสมัครต่อตัวเองปุ๊บ กลับพลาด ต้องระวังนะฮะอันนี้สำคัญมากนะฮะ ไม้ก็เหมือนกันไม้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไอ้เรื่องเขาบอกว่าโดนบล็อกโดนนั่นโดนนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ อยากจะเตือนเตือนนะฮะการละเล่นผมว่าเว็บอื่นไม่ต้องไปสนใจแล้วคุณลุยวิทย์ดีกว่านะยังไงคุณก็ได้แบกความเสี่ยงสองเดือน นะฮะ แบกความเสี่ยงสองเดือนหลังสองเดือนไปแล้วคือสบายเลยเหมือนผม ผ่านฉลุยแล้วนะครับ ตอนนี้ทุก ไอ พี มีแต่กำไรนะฮะ ลองดูครับลองดู ส่วนตัว EXBONDS เนี่ย ตอนนี้มันมีเว็บออกมา เอ่อเหมือนกันเนี่ยสองเว็บนะครับสองเว็บที่เหมือนกันทั้งเมนูทั้งสคริปต์นะครับตัวสคริปต์ตัวเดียวกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโฉมหน้า เปลี่ยนโปรเจกต์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันตัวเดียวกันนะฮะมันตัวเดียวกันก็น่าจะเป็นเจ้าของคนเดียวกัน คือหนึ่ง เว็บหนึ่งที่จ่ายดี เว็บที่สองก็จะจ่ายแบบสะดุดเว็บที่สามนี่ก็คือจะปิดเร็วหน่อยนะฮะก็คืออะไรฮะคือตัวแรกเนี่ยเขาจะจ่ายเราอย่างนี้แหละคือจ่ายดีอ่ะจ่ายจนแบบเอ้ย หลงเลย หลงพอเห็นมาปุ๊บกูก็เข้าอย่างเงี้ย สำหรับผมแล้วไม่ไม่นะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดมัน มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดยังไม่เป็นอย่างที่ผมคิดก็โอเคผมคิดผิดก็อันนั้นผมก็เสียโอกาสไปนะฮะแต่ เท่าที่ผมคำนวณมา <coughs> คำนวณมาหรือว่าเล่นมานะฮะ หรือที่ผมเคยเล่นมา แล้วก็เจออย่างเงี้ย นะฮะมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้มากกว่า ผมก็เลยไม่ <coughs> ไม่อยากจะเสี่ยงให้เพื่อนๆเข้าไปเล่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะ ผมก็ไม่สามารถไปห้ามได้นะครับ แต่แต่ผมอยากให้คิดนะครับว่า เว็บอะนะฮะถ้ามันการจ่ายเหมือนเหมือนกันอะไรสไตล์เดียวกันนะ จงคำนึงไว้เลยว่านั่นมันคือเจ้าของเดียวกัน แล้วมันเอามาสำหรับแก้นะครับ แก้เห็นไหมฮะมันจะเพิ่มอย่างตัวล่าสุดเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรฮะ เพิ่ม การลงทุนที่สูงขึ้น เห็นไหมฮะ เพิ่มการลงทุนที่สูงขึ้นเพิ่มการถอนที่สูงขึ้นโดยเฉพาะคริปโต <coughs> เพราะคริปโตราคามันขึ้นลงตลอดไง นะฮะ ผมเลยไม่อัดคลิปแล้วผมก็ ไม่ค่อยสนใจนะ ผมก็จะเล่นตัวนี้แหละแต่จะไปเน้นวีดแล้วตอนนี้คือไปเล่นเล่นหนักที่วีดแล้วเพราะว่าเว็บตอนนี้ทุกเว็บเนี่ยผมดูแล้วมัน มันเริ่มเสี่ยงละนะฮะมันจะสิ้นปีนะครับ พวกแอดมินเขาจะหาเงินละนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เริ่มหาเงินนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราเล่นเราก็ต้องดูจังหวะนะฮะจะไปลุยกันอีกทีก็ช่วงต้นปี นะ ยังไงตอนนี้มีอะไรเล่นที่ว่าความเสี่ยงน้อยเราก็เล่นไปก่อนนะฮะหรือไม่ก็ไปเทรดนะไปเทรดทักมาก็ได้นะครับอยากเทรด <laughs> เออ นะ ถ้าจะ ให้โปรแกรม อี เอ นะฮะ อี เอ นี่หมื่นกว่าบาทเลยนะครับ หมื่นกว่าบาทนี่ ตลอดชีพนะฮะแล้วก็ปล่อยมันเทรดนะครับผมก็ปล่อยให้มันเทรดมันก็เทรดได้ได้บ้างเสียบ้างนะเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราเทรดเองอ่ะมันเสียแน่ๆนะครับคือเสียแน่ๆ <laughs> เพราะการควบคุมอารมณ์ของเราเนี่ยมัน แย่นะ โอเคจะมีอะไรอีกอ่ะ ก็คงไม่มีนะเพราะผมอยากจะฝากวีดไว้อ่ะสำหรับสมาชิกใหม่ที่ถามผมมานะ ว่าพี่เออตอนเนี้ย เล่นอะไรดี ผมผมแนะนำเลยว่าวีด นะครับวีด วีดคือมั่นคงที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็เป็น EXBONDS นะครับแล้วก็ CyberTrade นะ CyberTrade นี่จ่ายนะ เนี่ยเพื่อนๆที่สมัครกับผมแล้วยังไม่ได้ลงทุนนะ เสียโอกาสไปเยอะเลยนะครับ เสียโอกาสไปเยอะนะฮะแต่มันมันก็ไม่ทำให้ท่านเสี่ยงถูกไหม ท่านก็ไม่ต้องไปเสี่ยง แต่ของผมเนี่ยถอนมาตลอดทุกคนเขาถอนได้กันหมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่ลังเลนะฮะก็ลองคิดดูนะครับว่ายัง ยังพอที่จะเข้าดีไหม นะฮะ CyberTrade ลงขั้นต่ำเท่าไหร่ หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับ นี่นะครับ CyberTrade นะฮะ จ่ายดีนะครับยังจ่ายยังจ่ายตลอดเลยนะครับ การลงทุนขั้นต่ำที่หนึ่งร้อย เห็นไหมฮะ แค่หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับของผมเนี่ยลงห้าร้อย ห้าวันถอนทีนะครับ ห้าวันถอนที นะฮะการจ่ายของเขาก็อืมก็ผิดคาดนะ <laughs> ผิดคาด นะครับ ก็ร่วม ร่วมสองเดือนแล้วมั้งเว็บนี้นะการจ่ายปกติเลยนะฮะ ปกติ ไม่มีไม่มี เอ๊ะแต่แต่โดยส่วนตัวจะมีสะดุดแค่ช่วงแรกหลังจากนั้นไม่มีเลยนะครับ แล้วก็พวกสมาชิกที่พูดคุยกันนี้เขาก็ถอนได้กันทุกคนนะก็ไม่มีปัญหานะฮะก็น่าเล่นนะครับ ก็ลองดูนะฮะลองลองศึกษาดูนะครับมันก็มีวีดนะครับ EXBONDS Cyber Trade นะครับตอนนี้ผมเล่นอยู่แค่นี้แหละ นะแล้วก็เทรดเทรดเทรดเนี่ยมันวัน วันเสาร์อาทิตย์เราจะไปเทรดเหรียญคริปโตนะครับ ส่วนวัน จันทร์ถึงศุกร์เราก็เทรดเหรียญดอลลาร์นะครับ โอเค ทีนี้มีอะไรอีกไม่มีแล้วนะก็กลับไปดูที่ EXBONDS นะครับ เอาอย่างนี้นะฮะก็เอาเป็นว่าเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันจ่ายเดี๋ยวผมจะโพสต์อีกทีนะครับ ใน ในไลน์นะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้มีอัดคลิปไหมพรุ่งนี้ไม่มีพรุ่งนี้ติดภารกิจนะฮะพรุ่งนี้ติดภารกิจนะครับ นะฮะ เออ ติดภารกิจเขาขอกำลังเสริมมา <laughs> เออ <coughs> งานราชงานหลวงนะครับ ก็ตามนี้นะฮะสำหรับสมาชิกที่กำลังตัดสินใจนะครับผมว่า เรามาค่อยๆเก็บกันดีกว่า ส่วน วีดนี่ลุยได้เลยนะครับไม่ต้องคิดมากเลยวีดนะครับ แต่ตัวอื่นๆใช้ความคิดแต่สำหรับวีดนี่ คิดไม่ต้องเยอะนะครับ แต่ แต่เยอะก็ดี <laughs> เงินท่านไม่ใช่เงินผมนะครับ นะฮะก็คิด คำนวณน่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันสองเดือนนะครับ ท่านยอมรับความเสี่ยงได้สองเดือนปุ๊บหลังจากสองเดือนเนี่ย เรา กินยาวเลยเพราะว่าสัญญามันตลอดชีพนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรละก็ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับได้ทุนคืนกันไวๆ ให้ได้กำไรกันเยอะๆไม่โดนหลอกไม่โดนโกงนะครับไม่เข้าใจตรงไหนฝากคำถามได้ที่ใต้ลิงก์นะฮะหรือทักไลน์ส่วนตัวมานะครับ ช่วงนี้เราก็เล่นแค่นี้พอเนาะไม่ต้องไปแสวงหาให้มัน เปลืองตังค์นะครับเอาจริงๆนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับก่อนสิ้นปีอ่ะ แอดมินเขาหาเงินนะครับ ระวังนะฮะ ระวังระวังไม่เชื่อก็ลองไปไล่ดูคลิปเก่าๆของผมเริ่มจากเดือนนี้ไปเลยนะครับ นะฮะที่เป็นเดือนเป็นเดือนที่อัตราเสี่ยงสูงนะครับ สำหรับเว็บที่เปิดขึ้นมาใหม่นะ สำหรับเว็บที่เปิดขึ้นมาใหม่ลองไปดูได้ฮะทุกปีนะฮะจะเป็นแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไม่เข้าใจก็ค่อยฝากคำถามไว้ที่ใต้ลิงก์นะฮะหรือทักไลน์ส่วนตัวมานะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวถ้าเข้าแล้วผมก็จะโพสต์ลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คงเอ่อ เอ๊ะวันนั้นผมถอนช่วงบ่ายนะ บ่ายสองหรือบ่ายสามนะ